โอเคครับแหม่มปลาร้ามาก่อนแล้วกันแหม่มปลาร้ามา ได้ใช่ไหม ขอบคุณครับ มา เสียงแอบแล้วแม่ ขอบคุณครับ มา แม่จัดเลย ทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวดงปานใหญ่ ไอ้หนุ่มที่ไอแล้วมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ ที่ไอโกรฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายจะได้นั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโตก็บังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบ่ฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเสียใจและอีนางนามนบางคนบ้านไทยหัวที่ไอสองใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา แม่แม่ปลา กลับมาทำไมเราเธอ สงสารหน้าจำฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม แม่เก็บด้วยแม่เก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วย ต่อเก็บดิ โอ้ยบอกแล้วบอกฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเน็บไปและอีนางนามนบางคนบ้านไทยเป็นผัวที่ไอสองใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา แม่แม่ปลา กลับมาทำไมเราเธอ สงสารหน้าจำฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามมากลับมาทำไม ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่พรุ่งนี้เจ็บคอนะ แรงดีแล้วกัน ครับครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ครับ ดูในทีวีนะจ้ะจ้ะจ้ะครับครับ ครับผมมาแม่มา ช่วยกันทำหากิน โอเคครับมันด้านหน้านะ โอเคครับ โอเค ต่อแม่เรียกต่อทำงานก่อนดิ เห็นเงินไม่ได้เลยตัวจะวิ่งไปอย่างเดียว ครับ อะไรพี่ รักจงรอ เดี๋ยวโทรหาพี่กุ้งให้ ทั้งเพลงเหรอพี่ ลิขสิทธิ์ไม่ได้ครับลิขสิทธิ์ได้ต้นฮุกต้นท่อนฮุก อันนี้นี่เปล่า มา ครับได้มงกุฎด้วยได้ครับแม่ อยู่นิ่งๆครับได้ครับ ครับ สาวๆคนไหนยังไม่มีคู่ลอยกระทงเพื่อนผมโสดนะครับแล้วไปได้ด้วย แม่เรียกแล้วไปแล้วไปหาคู่ขวัญหาคู่ขวัญแม่บรรณาขอบคุณครับ ได้นะ ใครนะแม่ แม่ตุ๋ย แม่ตุ๋ยสวัสดีครับนะฮะเขาบอกอ่านคลิปให้นะครับยังไงก็ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมจุ๊บๆครับ นะเดี๋ยวค่อยส่งมาก็ได้ครับจุ๊บๆส่งไปรษณีย์มาก็ได้ขอบคุณครับ โอ้โหทั้งมงทั้งสายคาดขอบคุณมากครับหล่อเลยหล่อเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ หล่ออะไรนะแม่ นิกยูนิเวิร์สแม่เขาบอก นิกยูนิเวิร์ส อะไรไม่ใช่มิกยูนิเวิร์ส นิกยูนิเวิร์ส เริ่มไม่ work แล้วตอนนี้ ครับแม่วันนี้คนเยอะคนเยอะ อะไรพี่ แดนเซอร์สวยใช่ไหมดีดีแจกเขาหน่อยได้โอ้โหใจปั้มอยู่แล้ว